ค่ะ Moeylee Akumojung นะคะ วันนี้เอาเสาแขวนจักรยานมาให้ชมกันนะคะ เพื่อตกแต่งห้องที่มีขนาด แคบๆนะคะ ให้สามารถแขวนจักรยานได้สองจุดนะคะ จุดที่หนึ่งอันนี้จุดที่สองนะคะ เสาตัวนี้เนี่ย สามารถปรับระดับความสูงได้ถึงสี่เมตรนะคะ ตรงนี้คือตัวปรับระดับความสูงนะคะ หมุนเสาขึ้นไป ตัวปรับระดับความสูงอีกจุดหนึ่งนะคะ จะอยู่ข้างบนสุดตรงนี้ค่ะ ตรงด้านเพดานนะคะ ซึ่งตรงฐานเพดานจะเป็นสปริงนะคะ เวลาเราหมุนไปจนสุดแล้ว มันจะเกิดแรงกดบีบลงมาให้แน่นด้วยนะคะ อ่า อันนี้คือด้านล่างนะคะ ทั้งเสาเลย ตัวฐานก็เป็นยางค่ะ ฐานเสาเป็นยาง ตัวเสาเป็นอลูมิเนียมนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่แขวนจักรยานนะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ในแพ็กเกจก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ เราก็ประกอบตัวนี้ จะมีน็อตให้สองจุดนะคะ เราก็ขันน็อตตรงจุดนี้ แล้วก็ที่แขวนจักรยานตรงนี้สามารถปรับได้นะคะ หมุนไปทวนเข็มค่ะ คลายเกียร์ คลายเกลียว หมุนตามเข็มจะขันให้แน่นค่ะ ทุกจุดเลย จุดนี้ก็ด้วยนะคะ สามารถขันออกมาแล้วก็ปรับเลื่อนตรงนี้ได้ ตามความ กว้างของจักรยานค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพตอนที่แขวนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ แขวนจักรยานแล้วนะคะ ถ้าไม่สวยเราสามารถปรับได้อีกนะคะ ส่วนที่จะปรับก็คือตรงนี้นะคะ เราปรับให้มันให้ตัวฐานตรงนี้มันเอียงได้ด้วย เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ เพื่อให้จักรยานมันตรงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ แล้วก็จะแขวน เฟรมวางไว้แบบนี้ค่ะ แข็งแรงมากๆเลย